มาถึงช่วงของ 4 หุ้นสุดสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของHOONINSIDE เกมมีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับต้องบอกเลยว่ามีแม้ว่าภาพโดยรวมจะปรับตัวลดลงนะครับแต่ก็มีหุ้นเด่นหรือว่าหุ้นสวิงที่มีความน่าสนใจเริ่มจากตัวแรกคือตัวของ Plus นะครับวันนี้ราคาหุ้น Plus นะครับถือว่า เล่นได้ค่อนข้างดีปิดที่8บาท70 สตางค์เพิ่มขึ้น75 สตางค์คิดเป็น 9.43% นะครับส่วน สุดสวิงตัวที่2กันกุลนะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่5บาท25 สตางค์เพิ่มขึ้น27 สตางค์คิดเป็น 5.42% ส่วน สุดสวิงตัวที่3นะทัสโก้นะครับราคาหุ้นวันนี้ปิดที่17บาท40 สตางค์เพิ่มขึ้น70 สตางค์คิดเป็น 4.19% ส่วนสุดสวิงตัวที่4นะ BA นะครับราคาหุ้นวันนี้ปิดที่11บาทเพิ่มขึ้น40 สตางค์คิดเป็น 3.77% นะครับนี่คือ4หุ้นสุดสวิงในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนแบบว่าสนใจนะอยากจะเข้าไปเทรดหุ้น4หุ้นสวิงนะผมเชื่อว่าต้องมานั่งศึกษาทำการบ้านนะดูเรื่องของกราฟดูสัญญาณนะครับดูแนวรับดูแนวต้านนะดูจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการซื้อขาย4หุ้นสวิงในวันพรุ่งนี้